สวัสดีค่ะ JK โนพามาชมบ้านเดี่ยว 2 ชั้นนะคะ พื้นที่กว้างๆ เป็นบ้านเดี่ยวมือสองนะคะ หลังนี้นะคะ รีโนเวทเรียบร้อยสวยงามเหมือนได้บ้านใหม่เลยทีเดียวค่ะ อยู่ในหมู่บ้านศิรารมย์คลอง 4 ลำลูกกานะคะ ถนนพระองค์เจ้าสายพื้นที่ 52 ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้านนะคะ มี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ จอดรถหน้าบ้านได้ 2 คันค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงที่จอดรถนี้นะคะ กว้างขวางและมีพื้นที่เหลือสามารถจัดสวนหย่อมได้ค่ะทุกท่าน ต่อเติมแบบครบนะคะ หิ้วกระเป๋าเข้าไปอยู่กันได้เลยค่ะ ราคา 3,800,000 บาท เงินเหลือเงินทอนนะคะ เหลือ 600,000 บาทนะคะ หลังนี้เนาะ ภายในนะคะ รีโนเวทใหม่เช่นกันค่ะ สวยงามพร้อมอยู่อาศัย โคมไฟดูดีมีสไตล์ด้วยนะคะ สวยเลยค่ะ กว้างๆ สวยงามมากค่ะทุกท่าน ห้องน้ำนะคะ มี 2 ห้องนะคะสำหรับห้องน้ำพื้นที่ในบ้านนะคะ โซนของห้องครัวค่ะ สวยพร้อมอยู่อาศัยแบบนี้นะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาซื้อบ้านนะคะ ซื้อบ้านเป็นของตัวเองอยู่แถวลำลูกกานะคะ ท่านสามารถติดต่อเข้าชมพื้นที่จริงได้เลยนะคะ ติดต่อกับผู้ขายโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ หรือว่าต้องการจะเจรจาก็สามารถติดต่อกันได้โดยตรงเช่นกันค่ะ JK โนเพียงมาแนะนำเท่านั้นนะคะ มีเบอร์โทรผู้ขายพร้อมกับรายละเอียดใส่ไว้ใต้คลิปสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า ก่อนจากการฝากคอมเมนต์สติกเกอร์ไว้ทักทายแอดมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ